ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีจ้า วันนี้ครัวตุ้มเพิงหมาแหงน ไปค้นพบกะหล่ำปีอยู่ในตู้เย็นพร้อมจะเน่าแล้วก็เลย นำมาผัดกะหล่ำปี ผัดน้ำปลา เมื่อคืนไปกินมาไม่ค่อยถูกใจ วันนี้ก็เลยมาผัดกินเอง ส่วนประกอบหลักๆก็จะมีกะหล่ำปีกับ กระเทียมสับ นิดหน่อยแล้วก็ปรุงรส ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลย เริ่มต้นก็เอากะหล่ำปีไปหั่นตาม ที่ชอบนะ แล้วล้างทำความสะอาดให้สะอาด แล้วก็มาปรุงรส ข้างนอกเลยก็มีผงชูรส รสดี น้ำตาลทรายนิดหน่อยไม่ต้องเยอะ ตั้งกระทะให้ร้อนจัดนะ ใส่กระเทียม ระวังกระเทียมไหม้เด้อ ใส่กะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้ ผัดไปสักพักหนึ่ง ผัดไปเรื่อยๆ ให้มันไม่ไหม้นิดนึง กะหล่ำปีสุกแล้ว ใส่น้ำปลาขอบกระทะ นิดหน่อย เสร็จแล้วนะจ๊ะ กะหล่ำปีผัดน้ำปลา ก็ หนักน้ำปลาไปนิดนึงเค็มไปหน่อย แต่ก็กินได้ไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ก็อร่อยก็กินมากหน่อย ไม่อร่อยก็กินน้อยหน่อยนะจ๊ะ ครัวตุ้มเพิงหมาแหงน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ